ครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทั้งหลายนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปอันนี้ให้ดูหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ นะครับแล้วก็ผมจะให้ชมอันนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะไประเบิดกรอบให้ นะครับเพราะว่ากรอบเขาแตกมาของเพื่อนผม <coughs> คราวนี้ มันส่องไปอ่ะมันก็ไม่เห็น เห็นไหมครับ ส่องไปมันก็ไม่เห็นเพราะเบี้ยเขาเก่าเห็นไหม เห็นไหมของเก่าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนี้ให้ดูเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไประเบิดกรอบผมจะหาเวลาไป เพราะว่าของมันร้อนของมันร้อน คือที่ร้อนเพราะองค์นี้ร้อน เดี๋ยวองค์นี้เขาจะต้องไปออกรายการทีวี เห็นไหมส่วนอันเนี้ย100 ปีวันละครั้งเพื่อนผมให้มาเพื่อนผมบ่นว่าบอกว่าผมมาบ่นกับมันว่าผมอยากได้บอกอุ้ยบอกมึงตอนไหนว่าอยากได้อันนี้เป็นคำที่ผมพูดกับมันนะเพื่อนผมคุยกัน มันบอกว่าเอ้าที่แขวนอยู่หน้ารถกูไงที่มึงบอกว่ามึงอยากได้บอกกูไม่ได้บอกมึงบอก เอ้ากูจะให้เอ้ามึงให้กูก็เอา ก็แค่นั้นจบ คราวนี้เดี๋ยวผมจะไปเอากรอบออกเพราะเพื่อนผมจะเอากรอบอันเนี้ยไปใส่หลวงพ่อเดิม พิมพ์บีหลวงพ่อเดิมพิมพ์บีนะครับเดี๋ยวผมมาทำเหรียญนี้ให้ดู หลวงพ่อพอดีเพื่อนผมมันลืมเอาทิ้งเหรียญหลวงพ่อเดิมไว้มันรีบ นะครับองค์เนี้ยไปออกรายการทีวีผมไม่ขอพูดนะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นการไม่ให้เกียรติเพื่อนผมคนอื่นมากกว่า เหรียญเนี้ยสมัยก่อนนะเพื่อนผมซื้อมาจากวัยรุ่นมาขายสมัยนั้นประมาณ20 ปีมันกว่าแหละแต่ผมเลขกลมๆ20 ปีเหรียญเนี้ยซื้อมาในราคาหลักร้อย คือตอนหลังเนี่ยมันมีเซียนคนหนึ่งมาทำให้ดูว่าเขาซื้อเหรียญนี้มาเหรียญหนึ่งภูเหรียญตัดผมถึงบอกว่าสมัยก่อนอ่ะคนเลี่ยมเขาตัดหูออกเพราะเขาเลี่ยมยากเนื้อออกไหมมันต้องขึ้นเข้ารูปตรงนี้เวลาเขาเลื่อยเหรียญพลาสติกเลื่อยพลาสติกมาทำขึ้นกรอบไม้ก่อนอ่ะ มันทำยาก เขาก็เลยจะนิยมตัดหูเหรียญออกเขาบอกเหรียญนั้นเขาซื้อมา400,000มันก็เลยส่งเหรียญนี้ไปให้เขาดูเขาบอกถ้าเกิดเขาถูกใจสนใจเหรียญไหนเขาจะติดต่อกลับมาเห็นไหม เดี๋ยวนี้เซียนมันชอบออกมาหาพระอย่างเงี้ยนะเพราะมันซื้อได้ถูกกว่าแต่เซียนบางคนเนี่ยที่บอกว่าตัวเองเป็นเซียนใหญ่เซียนโต ผมก็ต้องบอกนะว่าบางทีเขาก็ต้องมีเครดิตของเขานะที่เขาทำว่าเขาซื้อพระราคาเป็นล้านแล้วจ่ายเงินเป็นก้อนๆเลยเป็นหลักล้านเนี่ยวางให้เห็นเลย นั่นก็เป็นการทำให้ลูกค้าเขาเห็นนะว่าเขาอะมีการจ่ายจริงซื้อจริง แต่เหรียญที่เขาซื้อเขาก็พูดนะบางเซียนอีกท่านเขาก็พูดนะว่าเออเนี่ยเหรียญบางเหรียญเนี่ยคือเขาก็ไม่อยากไปกดถูกใจเพราะเหรียญเขาไม่มีราคาไม่มีมุมอะไรบลาบลาบลาอะไรของเขาอะก็ต้องเข้าใจกันนะเขาเป็นนักธุรกิจเขาเป็นนักซื้อขายพระเขาไม่ใช่นักสะสมพวกเราเป็นนักสะสมแล้วผมถามมาเหรียญเนี้ย20 กว่าปีที่แล้วตีถ้า20 ปีนะเหรียญเนี้ยถูกตีเก๊ เหรียญนี้ถูกตีเก๊แต่ผมก็ต้องขอบคุณเซียนสมัยใหม่นะเขามาเอาตัวตัดเนี่ยเป็นตัวชี้วัดและทำหนังสือออกมาพอทำหนังสือออกมาปุ๊บเนี่ยเหรียญที่เคยถูกตีเก๊เนี่ยเห็นไหมกลับมาสากลกลับมาเป็นที่ยอมรับ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันหนีไม่ออกไงมันหนีไม่ออกในตำหนิที่พวกคุณชี้ไงคุณชี้ของคุณมีของเราก็มีคุณชี้ของคุณเนื้อแบบนี้ได้ของเราก็ได้ เข้าใจไหม แล้วคุณยิ่งมาชี้ตัวตัดมันยิ่งหนีไม่ออกพอหนีไม่ออกปุ๊บผมถามว่าย้อนกลับไป20 ปีที่แล้ว คุณไปซื้อเซียนของคนสมัยนั้นนะในราคาเท่าไหร่สมัยนั้นนะ สมัยนั้นนะ แล้วคุณคิดดูดิเขาตีคุณเก๊แล้วคุณเชื่อใจได้ไงว่าเหรียญที่คุณซื้อจากเขาไปสมัยนั้นนะมันแท้ เขาถึงบอกว่ามีเซียนรุ่นเก่าคนหนึ่งนะออกรายการทีวีนะที่ตอนหลังมามีประเด็นว่าอะไรนะ ที่มาหมดเนื้อหมดตัวเพราะผู้หญิงเนี่ย <laughs> เขาก็พูดจาอวดอ้างนักเลงของเขานะที่เขาบอกว่าศาลเวลาขึ้นศาลต้องให้เขาเนี่ยไปเป็นพยาน ทางโบราณคดีไม่มีใครเป็นพยานได้เพราะมันสืบค้นไม่ได้ เข้าใจผมไหม เขาถึงบอกว่าเนี่ยเหรียญเก่าเนี่ยเหรียญเก๊เก่าเนี่ยเพราะเก๊อะไรซื้อจากพวกคุณเนี่ยแหละ <laughs> มันถึงเก๊เก่าใช่ไหมอันนี้เพื่อนผมอะผมถึงจะบอกว่าผมเชื่อตามมันนะเพราะว่ามันก็ถามผมว่าเฮ้ยเหรียญนี้กูเก๊ไหมมึงถามว่าถ้ามึงเก๊แล้วมึงคมขนาดนี้กูก็ซื้อผมก็ถามว่ามึงไม่สบายใจมึงขายกูไหมล่ะ เดี๋ยวกูให้ดีกว่าที่มึงซื้อเท่าหนึ่งนั่นแน่ มันบอกไม่ขายมันเก็บเอาไว้มันก็ล้างนะล้างผิวเพราะคนตีมันเก๊มันก็ล้างผิวเอาไว้ดูเนื้อศึกษาเห็นไหม ถามว่าดูเนื้อศึกษาเนี่ยผิวผ้าเนี่ยเมื่อก่อนมันเก๊ไงเขาก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะแท้เขาว่าดูเนื้อเขาก็ศึกษาเขาถึงบอกว่าของเขาว่าเก่าเพื่อนผมบอกว่ามันเก่าแล้วถามว่าสิ่งที่เราได้จากการล้างผิวคืออะไรคือเราได้ความรู้เพิ่มเติมไง เหมือนที่ผมซื้อเหรียญทองคำมานะที่ผมไปหลอมทำพระครับเดี๋ยวผมจะเนี่ยไประเบิดกรอบ เบี้ยให้ดูด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะส่งเบี้ยผมจะส่งอันเนี้ยพระผมมาไปเลี่ยมพร้อมเพื่อนผมนะหลวงพ่อพรหมหลวงพ่อเดิมนะ เห็นไหมผมซื้อเหรียญทองคำมาผมได้ความรู้นะถามว่าตอนนั้นผมซื้อมาเหรียญหนึ่งอ่ะเจ้าสัวเนื้อทองคำผมซื้อมาระดับ 2-3 หมื่นสมัยนั้นถามว่าตอนสมัยเนี้ยมูลค่าของทองอ่ะของเขาว่าที่ผมซื้อมานั่นก็เกือบบาทละ แล้วสมัยเนี้ยทองบาทละ 30,000ถามผมขาดทุนไหมก็อาจจะนิดหน่อยก็ไม่ได้ซีเรียสเนี่ย เข้าประเด็น เหรียญเนี้ยนะคุณโดนสมัยนั้นตีเก๊คุณดูไม่เป็นถามว่าตอนเนี้ยผมมีของมาให้คุณดูเนี่ยผมมีของมาให้เขาดูที่เขารับซื้อผมก็เลยบอกให้เพื่อนผมก็เลยส่งมาเนี่ยรูปเนี้ยไปให้เซียนในไลน์ดูนะ ที่เขามาไลฟ์สด เซียนคนนั้นตอบกลับมาให้เปิดราคาผมบอกมันเพื่อนผมบอกว่าให้มาดูตัวจริงก่อนเซียนบอกว่าให้เสนอราคามาก่อนมันโทรมาหาผมบอกมึงเปิดไปได้ 750,000 ต่อรองได้นิดหน่อยไอ้คนนั้นมันไม่เอานะเซียนอะ แล้วคุณคิดดูดิคุณไปไลฟ์สดขายกันเป็นล้านเนี่ยผมสงสารคนซื้อนะ ผมลืมบอกเขี้ยวเสือเขาโอนเงินมาให้ผมแล้วนะครับก็ถือว่าจบกันไปแต่ผมถึงบอกว่าหลักการสากลน่ะโดยมารยาทก่อนที่คุณจะเอาพระผมไปขายต่อคุณน่าจะติดต่อผมมาก่อนนะครับมันไม่สมควรจะถือว่าจบกันไปนะขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมนะในเขี้ยวเสือตัวนั้นผมก็ยินดีกับเจ้าของใหม่นะท่านได้ไปในราคาไม่แพงหรอกราคานั้นนะ เขี้ยวเสือเนี่ยมันเป็นเขี้ยวเสือโคร่งมันหายากนะครับแล้วหลวงพ่อคงวัดวังสัมภรสเก่งเก่งยอมรับว่าเก่งผมก็เสียดายนะแต่ถามว่ามาถึงสัญญาแล้วว่ามันเก็บไว้มันก็ไม่ได้ราคาอะไรถ้าผมไปขายเองมันก็ผมก็เคลียร์มานั่งรับประกันนะ กลัวคนจิตไม่ค่อยแข็งอ่ะผมจะบอกอย่างนี้ก่อน เหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะเขาจะมีนะหน้าแก่ยันหยิกหน้าแก่ยันตรงหน้าหนุ่มยันตรงมั้งแล้วหน้าหนุ่มยันหยิกผมไม่มั่นใจนะแล้วก็มีเหรียญหลังพระพุทธ นะครับคราวนี้เหรียญที่เล่นกันนิยมสุดคือหน้าแก่ยันหยิก หน้าแก่ยันหยิกคืออะไรหน้าผากท่าน จะมีเส้นหยิกที่หน้าผาก นะครับ แล้วหลังเนี่ยหลังยันตรงนี้จะเป็นยันหยิกขึ้นไปถ้าเป็นยันตรงจะตรงขึ้นไปเลย อ่ะผมให้ชมนะหน้าพระ คุณดูความเก่าให้ออกผมบอกไงคุณจำหน้าพระให้ได้ คุณดูวิธีการสร้างให้ได้คุณดูเนื้อเขาให้ออกแล้วพอคุณเดินนะคุณไม่ต้องไปส่องทุกองค์ที่คุณสนใจหรอกคุณเดินผ่านๆคุณมองโฉบๆคุณก็รู้แล้วว่าเหรียญเก๊ไม่เก๊ ผมถึงบอกว่าเหรียญเงินเนี่ยถ้าเป็นเงินแล้วออกดำไปเลยดำแบบเป็นเงินดำอ่ะผมถือว่าเป็นวรรณะที่ต่ำมากเขาไม่เอามาทำพระกันหรอกครับ นะครับ ส่วนใหญ่จะทำเป็นพระเก๊เพราะว่ามันขึ้นขายง่ายหลอกขายง่ายคุณเห็นไหม เวลาผมส่องไปเนี่ยเห็นไหมคุณจะเห็นไหมที่ผมชอบใช้คำว่าพิงโกเห็นไหม พี่ๆเพื่อนๆเห็นไหมครับเห็นไหมเนี่ยผมเอาของมาให้คุณดูอ่ะคุณดูไว้เถอะ คุณดูไว้เถอะเห็นไหม พอส่องเนี่ยเอียงๆหน่อยไหมคุณเห็นเป็นพิงโกเลย เพราะว่าเป็นเนื้อของเขาอ่ะมันไม่ใช่เนื้อเงินล้วน เห็นไหมไม่ใช่เนื้อเงินร้อย คือสมัยก่อนเงินร้อยมันร้อยครับคุณแต่ว่าเนื้อเงินของเขามันไม่ใช่เงินบริสุทธิ์ขนาดนั้นแต่คนสมัยใหม่ก็ชอบมายัดเยียดว่าเนื้อเงินสมัยก่อนมันเงินบริสุทธิ์ เงินพดด้วงอ่ะคุณลองไปดูดิพดด้วงเขาผสมด้วยอะไรบ้างมันไม่ใช่เงินร้อยหรอกใช่ไหมเงินร้อยอ่ะคุณดูเนื้อเงินที่เราไปเลี่ยมเงินแขวนดิเขาออกวันนานี้ไหมเขาก็ไม่ออกถูกไหม เห็นไหมความคมความชัดเห็นไหมคุณเห็นหน้าผากไหมยังขึ้นอยู่เลย เนี่ยผมบอกเพื่อนผมนะ 750,000มันไม่เอามึงก็เก็บไว้มึงมีเหรียญเดียวมึงจะไปขายให้มันทำไมขายให้มันพอมันไปขายต่อมันมีกำไรมันมาสร้างเทวรูปให้มึงไหมมันมาสรรเสริญเยินยอว่ามึงคือผู้มีพระคุณของมึงไหมก็เปล่า แต่เราขายปุ๊บเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าพระเรามีพระ พระต้องช่วยเราได้ ถ้าคุณมองเป็นในเรื่องการซื้อขายนะแต่ถามว่าคุณขายไปแล้วคุณก็หาไม่ได้คุณเอาไปใช้พุทธคุณเนี่ยคุณก็ใช้ได้ถูกไหมพระก็ยังอยู่กับคุณถูกไหมเนี่ยคือการใช้พระของผม เห็นไหมคุณดูหูเหรียญผมถึงบอกว่าถ้าเป็นเหรียญพวกนี้นะผมซื้อประกันก่อนนะ ผมซื้อประกันก่อนนะผมต้องมาดูตัวจริงถูกไหมไม่มีใครก็ให้เหรียญคุณมาก่อนหรอกและให้คุณไปส่องที่บ้านคุณส่องที่เขาเนี่ยมันก็มีอย่างเงี้ยมีกรอบอยู่อย่างเงี้ยผมเซียนก็ถึงต้องระเบิดกรอบนะมาดู เพื่อนผมมีอยู่คนหนึ่งนะเคยมาให้ดูเนี่ยพ่อมันนะจะไปขายเหรียญนี้เนี่ยเท่านี้นะเนี่ยเหรียญหน้าแก่ยันหยิกเนี่ยแหละผมก็บอกคนไหนขอชมหน่อยดิ พอผมเห็นปุ๊บผมถามเลยเฮ้ยถามจริงๆเหอะ พ่อมึงไปขายให้เขาเนี่ยพ่อมึงไม่ละอายใจผมพูดตรงๆเลยนะพ่อมึงไม่ละอายใจเหรียญนี้แม่งเก๊เก๊กระจอกมากๆอ่ะอีกเหรียญไม่ใช่เหรียญนี้นะครับเพื่อนบอกกูไม่รู้ว่ากูก็ดูไม่เป็นนี่ไงกูบอกมึงอยู่นี่ไง พ่อมันให้เพื่อนผมคนนี้นะลูกชายเขาอะเอาพระไปส่งให้เพื่อนเขา กูบอกนี่แม่งเก๊นะแล้วนี่มึงเลี่ยมทองมาก็จริงอะแต่ทองก็ไม่ได้แพงขายหลักหมื่นนี่พูดตรงๆราคาทองแม่งยังถูกกว่าราคาพระ ที่พ่อมึงขายไปเลย มันน่าละอายแก่ใจอะแต่คนบางคนเขาไม่มีความละอายอะ <laughs> นั่นก็ขึ้นอยู่กับเขาเห็นไหม คุณมองมิติไหมคุณมองความหนาของความคมนะผมถึงบอกว่าคุณต้องหาเส้นสายเขาให้เจอนะความคมชัดของเขามันต้องมี เห็นไหมแล้วคุณมองโลหะออกไหมเห็นไหมเห็นจะเหลือไหมเขาจะไม่ขาวจั๊วเห็นไหม คือผิวเนี่ยเริ่มกลับมาแล้วเห็นไหม เหรียญเขาเหมือนเหรียญเจ้าสัวนะเพราะหลวงปู่บุญเนี่ยที่ผมเคยทำคลิปตะกรุดหน้าผากเสือเนี่ยหลวงพ่อรุ่งเนี่ยท่านฝากตัวเป็นศิษย์ท่านนับถือหลวงปู่บุญเป็นอาจารย์เห็นไหมคุณเห็นผิวพรรณวรรณาเขาไหมเขาไม่ขาวจั๊วแบบเงินนะ แต่ว่าเขาเป็นเนื้อเงินเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมคุณเห็นรอยปิ้นของหลังเหรียญไหมเนี่ยภูเหรียญนะคุณต้องดูเอาไว้นะ เนี่ย ผมบอกเนี่ยเดี๋ยวกูมาทำคลิปให้แต่กูขอพูดความจริงนะว่าเหรียญเนี้ยมึงขายยังไงมึงอะไรยังไงเนี่ยผมต้องพูดความจริงนะ เพราะถ้าเกิดผมโกหกเนี่ยผมก็ต้องมานั่งเรียบเรียงความโกหกเพื่อไม่ให้มันมีความจริงปรากฏอยู่ในคลิปของผมแต่ถ้าผมพูดความจริงเนี่ยผมพูดได้เลยปับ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  <laughs> ผมเป็นคนอย่างเงี้ยนะอย่ายังไงก็พี่ๆเพื่อนๆอย่าถือสาผมนะครับ ผมก็ต้องขอบคุณนะพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่ติดตามดูคลิปผมนะผมก็ขอบคุณมากเห็นไหม เนี่ยคุณดูนะมองด้วยตาเปล่า ที่เซียนบางคนบอกว่าเนี่ยเห็นไหมเขาก็พูดเหมือนผมอะ เวลาคุณหยิบพระขึ้นมาให้คุณส่องใกล้ ส่องไกลเห็นไหมแล้วมองมิติเห็นไหมคมไหม คมไหมพอคมปุ๊บเนี่ยเหรียญปลอมสมัยเนี้ยเขาคมแต่เนื้อโลหะความเก่าเขาทำไม่ได้ถามว่าทำไม่ได้ในหนึ่งคืออะไรเนื้อโลหะส่วนผสมของโลหะสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ใช่เงินแท้ 100% การที่คุณจะทำให้เนื้อโลหะสมัยนั้นนะ คุณต้องมีการชั่งตวงและวัด เพื่อให้ได้ขนาดของโลหะโมเลกุลของโลหะได้เท่ากับของสมัยก่อน เห็นไหมคุณหนีอะไรคุณหนีได้คุณหนีความจริงของวิทยาศาสตร์ไม่ได้หรอกคุณ เห็นไหม มองใกล้ก็ชัดมองไกลก็ชัดเห็นไหมสวยเนาะสวยเนาะเนี่ย แต่ผมพูดตรงๆผมซื้อเพื่อนผมไม่ไหวหรอกมันหลายตังค์ นะเนี่ย ถึงบอกว่าบางทีของตามแผงเนี่ยของแท้ๆเขามีนะแต่ถามว่าเหรียญพวกนี้คุณจะไปหวังตามแผงเนี่ยคุณหาไม่ได้หรอกพวกคนดูเป็นก็มีเชื่อผมดิคนดูเป็นก็มีแต่ถ้าเป็นสมัยก่อน20 ปีที่แล้วมี นะทุกวันนี้เหรียญแท้ๆก็ยังมีเห็นไหมอย่างเหรียญเจ้าสัวที่ผมบอกคนดูไม่เป็นถามว่าเกิดคุณอุ้มไว้อะอีกสัก20 ปี คุณซื้อไม่แพงแล้วอีก20 ปีขึ้นไปขนาดไหนเนี่ยผมบอกพี่ไปคนหนึ่งนะที่เพิ่งจะคุยกับเขาผมก็เลยคุยไปคุยมาสักพักผมบอกเดี๋ยวผมขอตัวทำคลิปก่อนของมันร้อน <laughs> ของมันร้อนผมต้องเอาเหรียญนี้ไปให้เขาเนี่ยเพราะเดี๋ยวเดือนหน้าเขาจะมีการอัดรายการ จ้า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 ไม่เอาพอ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 พูดได้ครับแต่เราอย่าพูดหมดเดี๋ยวมันไม่ดีมันไม่ดี นะครับเดี๋ยวจะเสียเครดิตกับรุ่นน้องผมด้วย <laughs> เห็นไหม เนี่ยพอคุณดูเป็นเนี่ยเห็นไหมคุณหนีไม่ออกนะการคือ เขาเรียกอะไรอะมวลสารของโลหะที่เอามาทำเนี่ยคุณหนีไม่ออกพอคุณหนีไม่ออกแล้วคุณทำยังไงอะ มันก็ต้องซื้ออะถ้ามาซื้อไม่แพงเห็นปะ เห็นปะ เนี่ย เห็นไหมหนีไม่ออก แล้วคุณลองดูดิเซียนขายกันราคาหลักล้าน เนี่ยถ้าไปตรงเนี้ยนะไปประมูลนะก็ต้องจบ 700,000 กว่า 800,000 แล้วคุณไปซื้อเซียนพวกนั้นคุณได้ความสบายใจ แต่คุณซื้อเหรียญพวกนี้ไปใช่ไหมคุณไปออกเพื่อคุณซื้อการันตีคุณไปออกบัตรพวกเขาก็ได้ก็ได้ความสบายใจ ใช่ปะถูกไหมมันก็มีหลักการที่ช่วยคุณได้นะพวกออกบัตรแต่คุณก็ต้องดูสมาคมที่มันดีนะ แต่เหรียญพวกนี้ออกสมาคมได้เพราะแท้สากล ถูกไหมถูกไหมผมไม่ได้บัฟพวกเขาสักทีเดียวนะหรือพูดไม่ให้เครดิตพวกเขาสักทีเดียวนะเนี่ยดูยันหูดิของปลอมหูติ่งหูจะไม่ได้อย่างนี้นะติ่งหูก็จะมีความแบนไป ผมไม่ได้ดูตำหนิหรอกนะผมก็ถามเพื่อนผมตำหนิดูยังไงวะมันบอกให้ไปเปิดดูของเซียนใหญ่ๆผมไม่ดูหรอกพวกนั้นมันของเก๊มันก็มีเขาก็พูดอย่างนั้นนะ เห็นไหมสวยเนาะ ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์ นะครับ ผมก็ให้ดูไว้แค่นี้เห็นไหมสวยเนาะ เห็นไหมถ้าเกิดคุณดูเป็นเนี่ยของไม่แพงคุณดูไว้ใช้ได้ถามว่าคุณจะไปคิดเหมือนเพื่อนผมสมัยนั้นนะซื้อหลักร้อยไปขายหลักแสนถึงหลักล้านมันไม่มีแล้ว แต่ผมบอกว่าผมอยากให้พวกพี่ๆเพื่อนๆที่มองหาตรงนี้เป็นช่องทางการทำงานนะเป็นรายได้เสริมนะจากความชอบของพวกเราเองนะและให้สะสมนะ คุณซื้อหลักร้อยก็ได้คุณไปขายเขาสักพันกว่าบาท แต่นั่นยังไม่ใช่กับผมนะผมขายไม่ได้จริงๆเพราะว่าผมหายาก20 ปีกว่าจะได้สัก10 เหรียญ20 เหรียญนึกออกไหมแต่คุณซื้ออย่างเนื้อดินนะคุณซื้อหลักร้อยคุณไปขายเขาสักพันต้นๆ 1,200 1,300คุณซื้อสัก800คุณไปขาย 1,300คุณได้ใช่ไหมคุณได้500คุณทำอะไรอ่ะ500นั่นคือหนึ่งคุณได้ฝึกสายตาคุณคุณได้เดินหาของคุณได้รู้คุณได้ร่วมสืบสาน ซื้อเสร็จปุ๊บคุณไปขายหลักพันต้นๆคนไปใช้เนี่ยเขาก็ยังไม่ซีเรียสมาก การที่เขาจ่ายเงินหลักพันของให้คุณไปเนี่ย เพื่อการซื้อแต่คุณซื่อสัตย์คุณขายของดีที่คุณคิดว่าดูแลดีจริงๆจากประสบการณ์คุณให้เขาไปถูกไหมคนไปใช้เขาได้พุทธคุณที่ดี เขาก็จะไปบอกต่อถามหน่อยคุณผมถามเพื่อนผมนะเนี่ยมึงไปสนใจทำไมว่าเหรียญเก๊หรือเหรียญแท้ถ้าเกิดผมขายให้นะให้ผมเลือกนะผมไม่ได้ดูถูกอาชีพนะผมขายให้นักธุรกิจเหรียญหนึ่ง ผมบริจาควัดเพื่อสร้างเพื่อเป็นการสืบสานอนุรักษ์ต่อไปกับผมให้นักการภารโรง ถามว่าเหรียญเนี้ยถ้านักการภารโรงแขวนเขาไม่ได้มองหรอกนักการภารโรงหูคุณยังไงเพราะว่างานเขาก็คือนักการภารโรงผมไม่ได้ดูถูกอาชีพนะครับแต่ผมยกตัวอย่างให้ฟัง แต่ถ้าเกิดคุณไปให้นักธุรกิจเขาทำมาหากินดีขึ้นคนสมัยนี้เขาจะถามว่าอุ้ยคุณมีของดีอะไรอ๋อผมแขวนเหรียญนี้ครับ เห็นไหม เขายึดติดกันแบบนี้ไง แต่เพื่อนผมอะพอมันแขวนปุ๊บเนี่ยมันเอาเบี้ยดูไปทำเลทเขาก็ดูว่าหาทำเลทแม่งของเก๊แล้ว เนี่ยเหรียญเนี้ยอันเนี้ยเบี้ยตัวเนี้ยนะเดี๋ยวผมทำให้ตลกตลกเบี้ยตัวเนี้ย ทุกวันนี้ยังแซวกันอยู่เลย ทุกวันนี้ยังแซวกันอยู่เลย นะครับโอเคสุดท้ายก็ฝากไว้แค่นี้ครับเป็นความรู้นะ และเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะที่คุณสามารถหาเองได้นะดูเองได้ดูเป็นได้คุณอย่าไปหวังซื้อของถูกในตลาดซึ่งบางอย่างมันมีแต่บางอย่างเนี่ยพูดตรงๆมีน้อยจริงๆมีน้อยจริงๆนะ เซียนเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามีน้อยแล้วไม่หมุนเวียนเขาถือว่าไม่สากลเขาไม่นิยมแต่ฝรั่งเขาบอกว่ายิ่งมีน้อยยิ่งไม่หมุนเวียนยิ่งสากลยิ่งนิยมยิ่งมีมูลค่าเพราะคนเขามีแล้วเขาหวง ต่างกันไหมเนี่ยฝรั่งเขามีแนวคิดที่มันถูกต้องไงเขาไม่ใช่ฝรั่ง แค่ฝรั่งที่เอามาจิ้มพริกกับเกลือหรือจิ้มบ๊วยกินเขามีความคิดที่ไปไกลกว่าเรา นึกออกไหมเหมือนสมัยก่อนคุณคิดว่า UFO ไม่มีจริงฝรั่งเขาสืบค้นเขาตามว่า UFO มีจริงคนไทยคิดว่าบ้า แล้วทุกวันนี้คุณใช้กล้อง 1000x ทุกตอนนี้แล้วคุณหาว่าพวกเขาเนี่ยเลอะเทอะ นะแต่เดี๋ยวอีกหน่อย คุณจะคนที่เชื่อถือตรงนี้แล้วคุณอ่านค่าได้ผมอ่านไม่เก่งนะแต่คุณเช็คตรงนี้ได้คุณสามารถบอกต่อลูกหลานคุณได้ ว่าสิ่งบางอย่างเนี่ยวิทยาศาสตร์มันช่วยเราได้นะลูก ผมศึกษาตรงนี้ไว้ผมสะสมตรงนี้ไว้เพื่อไม่ให้ลูกผมไปโดนเซียนกะโหลกกะลาปลากระป๋องที่มีกระเป๋าสะพายหน้าอกโง่ๆมีบุหรี่อยู่ในนั้นมีกล้องตัวหนึ่งทาหน้าขาวๆใส่เสื้อตัวการ์ตูนทำผมตั้งๆและเปิดแผงพระ เหรียญนี้ 2,500 ไหมครับผมมีบัตรสมาชิกนะครับไอ้นั้นไม่ต้องหรอกผมดูให้ลูกผมได้ผมเก็บไว้ให้ลูกผม มันได้ไม่ไปโดนใครเขาหลอก มันเจ็บใจ นะครับ โอเคก็ฝากไว้แค่นี้นะครับพี่เพื่อนๆนะครับแล้วก็อาจารย์ทุกท่านนะครับก็คืนนี้ก็ ไม่ดึกเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวมีบอลก็ไปดูบอลกันให้สนุกสนานเพลิดเพลินบันเทิงใจกันไปนะครับครับผมสวัสดีครับ